สวัสดีครับคนดูวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ Redfinger นะครับสำหรับการ AFK เอาเฮ้ย สำหรับการ AFK เกมนะครับคนดูเป็นเกมต่างๆนะครับคนดูคือมันใช้ได้หลายเกมเนาะคือคนดูสามารถเอาไป AFK พวก All Star Roblox Free Fire Ragnarok อะไรก็ได้นะครับคนดูอยากก็แล้วแต่คนดูนะครับแล้วแต่อัธยาศัยคนดูเลยเนาะ ขั้นแรกคนดูก็ต้องไปใน Play Store นะครับคนดูแล้วก็โหลดแอป Redfinger มาก่อนนะครับคนดูอันดับแรกคนดูก็ต้องไปใน Play Store เนาะ พอคนดูติดตั้งเสร็จแล้วมันก็ให้กดเข้ามานะครับตอนแรกมันจะไม่ใช่หน้านี้นะครับคนดู ตอนแรกมันจะไม่มีอะไรขึ้นนะครับคนดูมันจะเป็นหน้าโล่งๆอ่ะมันจะขึ้นให้คนดู เป็นเกมอ่ะมันจะขึ้นให้คนดูใช้อะไรสักอย่างก่อนนะคนดู ทีนี้คนดูเลือกเข้ามา มันจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับคนดูให้คนดูเลือกเป็นทางด้านของ VIP นะครับคนดูเลือกเป็น VIP นะครับ แล้วก็เลือกเป็นสิงคโปร์นะครับส่วนเวอร์ชัน Android ให้เลือกเป็น 8.1 นะครับคนดูตอนแรกมันจะให้คนดูใช้ประมาณ 5 ชั่วโมงถึง 7 ชั่วโมงนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับคนดู และจะมี 1 แพ็คนะครับคนดูเป็นแพ็ค1วันนะครับ11 บาทนะครับคนดู1วัน24 ชั่วโมงนะครับให้คนดูทำการซื้อแพ็คนั้นมาก่อนครับมันแค่11 บาทเองคนดูมันคุ้มมากมันจะทำให้เครื่องคนดูไม่ร้อนเลยนะครับคนดู ทีนี้พอคนดูทำการซื้อแพ็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับคนดู มันจะขึ้นเป็นหน้าโล่งๆนะครับคนดูให้คนดูไม่ต้องสนใจนะให้คนดูกดเข้ามาได้เลยนะครับคนดู พอคนดูกดเข้ามานะครับผมมันก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับคนดูเป็นประมาณนี้เลยนะครับคือตอนแรกจะมี4แอปก็คือ Play Store นะครับ MiuM นะครับแล้วก็ Ragnarok นะครับRagnarok 2 อันนะครับ ประมาณนี้นะครับคนดู และทีนี้คนดูก็ต้องเข้าไปใน Play Store นะครับคนดูตอนแรกมันจะไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับคนดูมันจะขึ้นให้หน้าคนดูล็อกอินนะครับ ให้คนดูนะครับทำการใส่อีเมลของคนดูนะครับผมอีเมลของคนดูเลยเนาะใส่อีเมลแล้วก็รหัส password นะครับคนดูพอคนดูเข้าได้เลยนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นหน้านี้เลยนะครับคนดูให้คนดูทำการโหลด Roblox นะครับคนดูแล้วก็ เป็น Auto Click นะครับคนดู คนดูทำการโหลด2แอปนี้มานะครับผมก็จะเป็น2แอปนี้เลยนะครับ เป็น Roblox แล้วก็เป็น Auto Click นะครับคนดูขั้นแรกคนดูก็เข้าไปใน Auto Click นะครับอันนี้คือผมได้เซต Auto Click ไว้3อันแล้วนะครับเอาเฮ้ย โอ้แม่งหงุดหงิดจริงๆเลยว่ะอันนี้คือผมได้ทำการเซต auto click ไว้3อันแล้วนะครับคนดู คือผมมี AFK 3อันนะครับทีนี้ผมก็จะเอาอันที่3นะครับไป สอนคนดูนะครับแต่ว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่าวะคือผมเซตให้คนดูดูจะๆเลยเดี๋ยวคนดูไม่เข้าใจอีก โอเคนะครับคนดูพอเอา auto click เข้ามาแล้วก็เข้าเกมนะครับคนดู ก็เข้าเกมมาปกติเลยครับเหมือนเข้าเกมปกติเลยครับคนดูให้ทำการเซต ให้ทำการ ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับได้รหัสของคนดูนะครับทำการเข้ารหัสให้เรียบร้อยนะครับคนดู พอเข้ารหัสเรียบร้อยก็เข้าเกมมาได้เลยนะคนดูวิธีนี้ก็จะ AFK ได้หลายอย่างเลยนะคนดู คลิปจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับคนดูเพราะว่าเน็ตผม ping นะครับคนดู คนดูมาที่ story นะครับเราจะทำการใช้หมายเลข17นะครับ AFK ใน story ด่าน8นะครับคนดู คือผมจะอธิบายกันนะครับคนดูคือวิธีการที่คนดูจะ AFK ได้นะครับมันจะมีประมาณ2แบบนะครับคนดูก็คือวิธีการแรกนะครับก็คือการ AFK ในโหมด Infinite นะครับคนดูคนดู AFK ในโหมด Infinite นะคนดูก็จะได้ เป็นทางด้านของ EXP นะครับคนดูตัว EXP 3 ดาวนะคุณจะได้มาเยอะมากนะครับเอาไป Evo เป็น EXP 6 ดาวนะคนดูแต่ถ้าคนดูมา AFK ใน Story นะครับคนดูจะได้เวลสามพันที่เร็วมากๆนะคนดูแล้วก็ได้เงินในเกมคนดูดูเงินในเกมผมสิครับได้เป็นแสนนะครับคนดูแล้วก็ได้เวลตัวละครเนี่ยนะเป็นเวลตัวละครของเรานะครับตอนนี้ของผมก็ประมาณเกือบจะครบ100 tier แล้วนะคนดู โอเคนะผมจะไปสอนคนดูเลยละกันนะครับผมเราเลือกทำการ story ด่าน8นะครับคนดู story ด่าน8นะครับด่านไหนก็ได้นะครับที่เป็น story ด่าน8เนาะ ผมจะมาสอนวิธีการ เซตปุ่มนะครับสำหรับใครที่ใช้แอปหน่วงๆนะครับให้คุณดูทำการเช็คเน็ตนะครับเพราะว่าแอปตัวนี้มันจะหน่วงก็ต่อเมื่อเน็ตคุณดูกากนะครับคุณดูแล้วสำหรับใครที่ภาพไม่ชัดก็ให้กดไปที่ปุ่มสีเขียวนะครับแล้วก็เลือกเป็น 720p นะครับคนดูเลือกเป็น 720p นะครับ แล้วก็ทำการเลือกปุ่มมา3ปุ่มนะครับผมคนดู ปุ่มแรกเราจะทำการเอาเฮ้ย ปุ่มแรกนะครับเราจะทำการกดเป็น EX นะครับปุ่มที่2ก็เลือกมาที่หมายเลข17นะครับคนดูแล้วก็ปุ่มที่3ก็เลือกตรงพื้นตรงนี้ แล้วก็กดไปก่อนอันดับแรก กดปุ๊บ เฮ้ย แล้วก็กดปุ่มวางปุ่มที่4ตรงนี้ครับวางปลายๆนะครับคนดูวางปลายๆนะ วางปลายๆนะครับคนดู วางปลายๆประมาณนี้นะครับคนดูจากนั้นก็ วางปุ่มที่5ทับปุ่มที่3นะคนดูวางปุ่มที่5ทับปุ่มที่3แล้ว ทีนี้ก็ เอาให้ ทีนี้ก็ ให้กดที่ตัวละครหมายเลข17นะครับผมแล้วก็ เอาปุ่มที่6นะครับมาวางไว้ที่ตรงนี้แล้วปุ่มที่7ก็จะเป็นการกด speed นะครับคนดูประมาณนี้นะครับคนดูสำหรับวิธีการเซตของผมนะครับ ทีนี้คนดู ก็ต้องรอไปถึง wave 15นะครับคนดู เดี๋ยวผมจะขอตัดภาพไปตอน5นะครับจะได้สอนวิธีการวาง ปุ่ม replay นะครับคนดูวางปุ่ม replay ยังไงให้มันกด replay ไม่ไป story ด่านต่อไปนะครับคนดูโอเคผมจะตัดไปตอนนั้นเลยนะครับคนดูเจอกัน ครับคนดูวิธีการวางปุ่ม replay นะครับคนดู เอาเฮ้ย มันไม่ตีอ่ะโอ้เกมคนดูครับวิธีการวางปุ่ม replay นะครับก็ทำการวางปุ่มที่8ตามผมได้เลยนะครับคนดู วิธีการวางปุ่ม replay วางปุ่มที่8ตามผมได้เลยนะครับคนดูมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคนดูสำหรับใครที่วางปุ่มตามผมแบบนี้นะครับคนดูสามารถพับจอได้เลยนะครับว่าพับจอยังไงก็คือออกจากแอปนะประมาณนี้นะคนดู คนดูสามารถพับจอได้แล้วก็ปัดแอปออกไปได้เลยนะครับคนดูจะไปเล่น RoV ไปเล่นเฟซไปเล่น TikTok ไป ดูโดยกินไปช้าก็อะไรก็ได้ของคนดูนะครับผม ทีนี้พอเราจะกลับมาดูอีกครั้งนะครับ ก็ให้เข้าไปในแอป Redfinger นะครับ เขาจะทำการฟาร์มให้เราแบบนี้ตลอดทั้งวันนะครับ จนกว่าเราจะเข้าไปแก้ไขอะไรนะครับ ถ้าเราไม่แก้ไขอะไรเขาจะฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับคนดู แต่ว่าของผมจะซื้อไปทางด้านของแพ็ค370 บาทนะครับ เป็น 30 วันนะครับ ผมเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับคนดูของผมนะครับ ผมจะทำการเอาไป AFK เพชรต่อนะครับคนดูสำหรับใครที่อยาก AFK เพชร AFK map อะไรก็เข้าไป AFK ได้เลยนะครับ คนดูประมาณนี้นะครับ คนดูพอคนดูอยากเข้าไปก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คนดูสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ คนดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอีกนะครับ ใครที่กดไลค์ให้ผมแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับคนดูสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยครับ คนดูผมสอนไม่เข้าใจหรือว่ามีวาจาหรือพูดอะไรไม่ถูกใจหรือว่ามันขัดใจคนดูยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ คนดูสำหรับคลิปก็จะมีประมาณนี้เลยครับ คนดูผมไปแล้วเจอกันในสตรีมครับ คนดู